สวัสดีอีกรอบนะคะเพื่อนๆ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้ว ชาแนล พอดียายอ้อยขอสักคลิปหนึ่งนะ จะ จะไปขน จะไปขนเครื่องครัว มาจับจองสถานที่ในการทำโรงทานและก็ทำอาหารให้ป้าแตนเนาะ แล้ววันนี้ก็มีบรรดานางรำเนาะ บรรดานางรำมาซ้อมรำ ก็จะเข้าไปขนเครื่องครัวมาก่อนเนาะ โอเค พร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องใครเห็นพี่อนุวัฒน์บ้าง ครบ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 ป้าป้าแตน พี่จะถามว่าตั้งแต่โรงครัวเราเราจะทำตั้งแต่จุดตรงเต็นท์นี้เลยเหรอ
ตรงนู้นค่ะ หลังจากน้ำไปค่ะ
ต้องหลังจากน้ำไปใช่ไหม
ตรงนี้
เพราะว่าพี่จะไปขนเครื่องครัวมาที่ป้าแตนจะให้ทำเคน
เขายังไม่เอาเต็นท์ขึ้นเลยค่ะ แต่ว่าน้ำทำไมเขาลงตรงนั้นน่ะหนูไม่เข้าใจ ทำไมเขาไม่ลงเต็นท์ตรงนี้
ก็
จริงๆเต็นท์นั้นน่ะสุดท้ายคือเต็นท์ลงทานไปจากนู่นเลยค่ะ
อันนี้นะ
แต่หนูมาพอดีเห็นเขาลงน้ำไปแล้ว
เออ ก็เห็นพี่อนวัฒน์ว่าเริ่มตั้งแต่ตรงเนี้ย
โอ้สงสัยเขาจะติดทำไอ้ทำไอ้ขัดอยู่เขาก็เลยเอาลงตรงนั้นก่อน
อืม อืม
คนไรหลอกตรงนั้นวันนี้
ไม่ต้องห่วงอ่ะแล้วตรงนี้เอาไว้ทำไม
ตรงนี้ก็เป็นกองอำนวยการค่ะ ตรงนี้แล้วก็อ่าเป็น เป็นอะไรเนาะในในเมย์ก็บอกว่าว่าเมเดย์เขาบอกว่าลงทานคือให้อยู่ตรงนู้นไป
อืม
ยาถึงโน่นค่ะ
แล้วพี่อนวัฒน์บอกว่าพี่ว่าเริ่มตรงนี้ พี่ก็เลยจะไป
เริ่มตรงตรงเต็นท์ที่มีน้ำอ่ะตรงนั้นเต็นท์สุดท้าย
ก็เลยจะไปขนเครื่องครัวมา พี่จะกลับสว่าง ไปซื้อกับข้าวมาทำเคนให้ป้าแตนน่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำโรงทาน พี่จะเอาเครื่องครัวมาลงก่อน ก็เลยว่าจะลงจุดไหนดี
เอาลงไว้ตรงเอ่อฝากไว้ตรงบ้านเมเดย์ก็ได้นะคะเยอะไหมคะแม่เยอะไหม
หม้อก็ประมาณสามลูกสี่ลูกอะ
เป็นหม้อเฉยๆใช่ไหมเพราะว่า
แก๊สเกิด อืม
ตรงนี้มันโล่งๆจ้าจ้าเอาไว้แทนนั้นก็ได้ค่ะทำน้ำแข็งอะไรลงไว้ก่อน
เนื้อเดี๋ยวพี่จะเอาไว้ตรงนั่นแหละ ตรงถังน้ำแข็ง โอเค
เอาผ้าคลุมไว้ไหม
ไม่เป็นไรแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรเนาะไม่มีใครขโมยพ่อปีกินแล้วมั้งหนูว่าไม่ขโมยยูทูบเบอร์
เอาเลยบอกว่า นางรำพร้อมใช่ไหมคะ
ค่ะพร้อมค่ะ
สู้ๆนะคะ
ค่ะ
ก็สวยใช่ไหม
โอเคนางรำพร้อม แม่ครัวก็พร้อม
พร้อมทุกอย่าง
พร้อมทุกอย่าง แต่ตอนนี้ โอ้โห เป็นหมอนวดเหรอคะ โอ้อยากเจอตีนเด้
ร้านนวดค่ะ ร้านนวดที่ห้วยน้ำเที่ยง
ตรงไหน ตรงไหน
ออกที่โซลสีค่ะ เปิดร้าน
ทางออกไปโซลฤาษีเพิ่นเปิดร้าน
อย่าว่าเลยโซลซีจังไหนแต่มานี่ก็ยังหลงอยู่ คอยพักอยู่ห้วยน้ำเที่ยงนี่แหละตอนนี้
พักอยู่ห้วยน้ำเที่ยงกันหั่นละอยู่หั่นแหละ
ไปโฆษณาให้เนี่ยโฆษณาร้านนวด
อยากไปนวดไม่ใช่อะไรหรอก เมื่อย
อืมไปนวดน้ำเพิ่น
ตอนแต่ตอนนี้จะกลับไปเอาเครื่องครัวมาทำโรงทาน แล้วก็ทำกับข้าวให้ป้าในวันที่สี่ จะไปหาคนมาช่วยด้วย เพราะว่าบรรดาเพื่อนๆคนอื่นเขาไม่ว่างเนาะ มา มาลำด้วยบ่ โอเค เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมเข้ามากดติดตามในช่องยายอ้อยมาแล้วชาแนลด้วย ขอบคุณค่ะ